พี่เด๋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 ครับ
ครับไม่ไร
จะเลิกเป็นยูทูบเบอร์เหรอพี่เด๋
ไม่
โอ้พี่เด๋ผมติดตามช่องพี่มาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ป.3แล้วพี่
พ่อมึงไงไอสัตว์ป.3กูยังไม่ได้ดู YouTube เลยไอ้เหี้ย
เอาแล้วดูอะไรพี่เด๋
เห็นไต
นี่ อุ้ยอุ้ยพี่เด๋
<laughs>
ชมรมคนชอบนั้น วันนี้ขอเสนอตอน
เฮ้ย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 พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ สั่งทิ้งระเบิดใส่ล้อ
โอ้ย พูดถึงนั้นไม่ได้ มันอยู่ไหนวะ ไม่เชื่อหน้ากูนี่หว่า โอ้ยพี่เด๋ ทำไมพี่เด๋ไม่คุ้มกันกูเลยอ่ะพี่เด๋
มึงอยู่ไหนอะ
เราก็แค่คนบอบบางคนหนึ่ง
ฮึ แล้วเวลาเล่นกับผู้หญิงนายบอบบางเปล่า
อือหือกล้ามใหญ่ขึ้นมาเลย
<laughs>